สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินผลไม้เนาะ วันนี้ นี่ ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเขาเรียกน้อยโหน่งหรือว่าน้อยหนานะคะแต่ว่าที่ร้านที่ปุ้ยซื้อเขาเรียกน้อยหนา แต่บางคนอาจจะเรียกเป็นน้อยโหน่งนะคะนี่ ใหญ่มาก นี่คือ นี่ค่ะ ใหญ่ไหมคะ เดี๋ยวโชว์ลูกใหญ่ข้างหน้าแล้วกัน นี่นิ่มแล้วนะคะส่วนอันนี้ยังไม่สุก อันนี้ก็เริ่มนิ่มละอันนี้ก็นิ่มแล้ว ส่วนอันนี้นิ่มสุด ดูเปลือก บางมาก แทบจะไม่มีเม็ดเลยค่ะทุกคน ลองแกะแบบ แกะแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเปลือกมันบางมาก เพราะฉะนั้นใช้มีด ดีกว่า ซื้อมาจากตอตอนะคะ สามกิโล สองร้อย แปดสิบแปดบาท วันนี้สามโลนะคะทุกคน ได้ห้าลูก พูดเสียงเบาหน่อยนะคะเพราะว่ามันดึกแล้ว แต่ละคลิปที่ปุ้ยเอออัดคลิปนะคะส่วนมากก็จะเป็นช่วงเย็นช่วงที่แบบ ดึกแล้วสามทุ่มสี่ทุ่มก็เลย พูดดังไม่ได้เนาะ นี่ค่ะทุกคน ปอกเปลือกเสร็จแล้ว ชิมค่ะ อืม เนื้อเยอะมาก หวาน หวานเปรี้ยว อืม เม็ดน้อยมาก อืม อืมอืม ที่กินมาเพิ่งมีเม็ดสี่เม็ด อืม อร่อยดีค่ะ แน่นท้องแล้ว กินลูกหนึ่ง แล้วกัน เขาก็จะสุกมาให้ก็คือยังไม่สุกนะคะทุกคน มันจะค่อยๆสุกทีละลูกสองลูก เพราะว่า เขาก็จะเลือกมาเพราะว่ากลัวว่าเราจะกินไม่ทัน หวานอมเปรี้ยว มันดีมากทุกคน อิ่มมาก คุ้มมากทุกคน อิ่มลูกใหญ่มาก ดู มันก็เริ่มนิ่มละ พวกนี้น่าจะสุก อันนี้ก็นิ่มแล้วค่ะ ไม่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังแข็งอยู่ ค่ะ ก็วันนี้ก็ <coughs> ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปุ้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม เข้ามากดติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามา คอมเมนต์ติชมนะคะ เดี๋ยวจะ นำไปปรับปรุง ในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงให้ให้ออกมาดีที่สุด นะคะ ก็วันนี้ สวัสดีค่ะ